ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ คณะสงฆ์นะครับ ที่มาปฏิบัติธรรมที่วัดตะเคียนทองนะครับ อำเภอเขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรีนะครับ เด้อ ออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมนะครับ ญาติโยมก็เตรียมไทยธรรมไทยทานภัตตาหารต่างๆ นะครับ รอใส่บาตรให้แก่คณะสงฆ์นะครับ <laughs> ฟ้าฝนชลทาก็กำลังโปรยลงมานะครับ หันหน้ามามองกล้องให้หน่อยเด้อ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆ ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อ มาด้วยความเร่งด่วนนะครับ ทั้งญาติโยมและคณะสงฆ์นะครับนี่ ไปรวมกันที่วัดเหมือนเดิม ไปรวมกันที่วัดเหมือนเดิม ไม่ได้แยกออก เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ คณะสงฆ์ที่มาปฏิบัติธรรมร่วมกันนะครับ ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมนะ ตรงนี้คนจะเยอะนะครับ วันแรกๆ นี่ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้จะเป็นตลาดนะครับ พอโยมเขาเห็นคณะสงฆ์มาบิณฑบาตนะครับ ก็เลยเตรียมไทยธรรมไทยทานต่างๆ นะครับ หันหน้ามามองกล้องให้ถ่ายภาพหน่อยมา หันหน้ามาทางกล้องหน่อยมา ขอบคุณมากๆ นะครับ เป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ ในช่วงตลาดนี้จะไม่เหมือนในสวนของโยมนะครับ <laughs> ค่อนข้างจะทุลักทุเลพอสมควรนะครับ ขออนุญาตเก็บภาพไปฝากญาติโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ผู้ไม่มีโอกาสได้มานะครับ หลวงพ่อพูนทวีนะครับ เป็นประมุขประธานคณะสงฆ์นะครับ ออกรับบิณฑบาตเด้อ นะครับ เด้อ ค่อนข้างจะนะครับ เยอะพอสมควรนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมที่มารอทำบุญใส่บาตรนะครับ คณะสงฆ์ที่มาปฏิบัติธรรมที่วัดตะเคียนทองนะครับ อำเภอเขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรีนะครับ บ้านคลองพลูนะครับ
โยมขึ้น โยมขึ้นไปข้างบน
อาจารย์จำลอง อัคคเตโชนะครับ มาจากไกลแสนไกลนะครับ <laughs> ช่วงนี้ไม่เป็นสายเลยนะครับ นี่มาทั้งครอบครัวเลยนะครับ มาทำบุญใส่บาตรนะครับ วันนี้วันสุดท้ายเลยเด้อ พรุ่งนี้ไม่ได้มาอีกเด้อ สายนี้เด้อ นะครับ พระอาจารย์ท่านอยากให้ไปโปรดนะครับ ญาติโยมในสายต่างๆ นะครับ ถามญาติโยมบอกว่ามีพระมาบิณฑบาตเยอะไหมนะครับ โยมเขาบอกว่าไม่มากนะครับ บางสายก็มาแค่รูปเดียวนะครับ ในช่วงงานปฏิบัติธรรมคณะสงฆ์มากๆ ก็เลยนะครับ พระอาจารย์มหาเชานะครับ ขอความเมตตาคณะสงฆ์มาโปรดญาติโยมนะครับ เด้อ ใส่บาตรทั้งครอบครัวนะครับนี่ วันนี้ญาติโยมเยอะนะครับ ก็เลย คณะสงฆ์นะครับ ขาดเป็นมาหยอบมาย้อยเลยนะครับเนี่ย <laughs> มาดักอยู่ด้านหน้านี่นะครับ ในช่วงงานปฏิบัติธรรมที่วัดตะเคียนทองนะครับ พระอาจารย์มหาเชา ฐานรโตนะครับ ก็เลยนิมนต์คณะสงฆ์นะให้มาโปรดญาติโยม ปกติพระมาบิณฑบาตสายนี้กี่รูปนี่ มีพระมาบิณฑบาตกี่รูปนี่ปกติ รูปเดียว โอ้ย มิน่านะครับ พระอาจารย์มหาเชาถึงบอกว่า ไปโปรดญาติโยมหน่อยนะครับ ปกติเขาไม่มีพระออกมาบิณฑบาตนะครับ เพราะว่ามีหลายซอยนะครับ วัดน้อยนะครับ ในช่วงงานปฏิบัติธรรมคณะสงฆ์มาด้วยกันมากๆ นะครับ ก็เลยให้มาอนุเคราะห์นะครับ โปรดญาติโยมนะครับ ได้มีโอกาสได้ใส่บาตรคณะสงฆ์หมู่ใหญ่นะครับ ถามนะครับ ตั้งแต่หลังแรกๆ นู่นนะครับ โยมก็บอกว่ามารูปเดียวนะครับ บางสายก็บอกว่าไม่มาเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะวัดอยู่ไกลนะครับ หรือว่าบ้านโยมอยู่ตามสวนนะครับ ก็เลยนะครับ ไม่มีคณะสงฆ์มาบิณฑบาตนะครับ ตรงนี้ว่ามารูปเดียวนะครับ แต่ว่าค่อนข้างจะสายขาดนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ คณะสงฆ์ที่มาร่วมงานปฏิบัติธรรมที่วัดตะเคียนทองนะครับ ออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมญาติธรรมบ้านคลองพูนะครับ วันนี้วันสุดท้ายเด้อ ครบ 3 วันแล้วก็จะย้ายไปบิณฑบาตสายอื่นนะครับ โยมเตรียมทั้งพวงมาลัยทั้งกับข้าวนะครับ สงสัยเตรียมไว้แต่ตี 3 นู่นนะครับ กว่าจะ <laughs> มองดูแล้วคงจะเตรียมไว้แต่ตี 3 นู่นนะครับ หรือแต่เมื่อวานนี้นะครับ บางอย่างนะครับ พวกของแห้งต่างๆ นะครับ เตรียมพวงมาลัยน้อยให้ด้วยนะครับนี่ ใส่พวงมาลัยจะได้สวยงามเหมือนดอกไม้ ทำบุญวันเกิดเนาะ นะครับ พอดีเลยนะครับ พรุ่งนี้ครูบาอาจารย์ก็จะย้ายไปโปรดญาติโยมในสายอื่นนะครับ ในช่วงงานปฏิบัติธรรมนะครับ พระอาจารย์มหาเชา ฐานรัตโตบอกว่าไปโปรดญาติโยมญาติธรรม นะครับ ที่คุ้นเคยกันนะครับ แต่ว่าด้วย นะครับ มีไม่มากนะครับ คณะสงฆ์ก็จะแบ่งไปได้หลายสายก็ลำบากนะครับ ก็เลยไปสายละ 3 วันนะครับ สายละ 3 วัน สายละ 3 วันนะครับ พรุ่งนี้ก็จะไปอีกสายอื่นนะครับ ถามญาติโยมว่ามีพระมาบิณฑบาตเยอะไหมปกตินะครับ โยมก็บอกว่ามีรูปเดียวนะครับ ขำครูบาอาจารย์นะครับ วันนี้ฟ้าฝนชลทาโปรยลงมานะครับ แต่ไม่แรงนะครับ พอเย็นๆนะครับนี่ เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณโยมด้วยนะครับ มีโอกาสทำบุญให้ทานนะครับ แก่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่นะครับ ที่มาร่วมงานปฏิบัติธรรมที่วัดตะเคียนทองนะ บางรูปนี่เดินทางมาแต่ไกลแสนไกลนะครับ สุดเขตประเทศไทยก็มีนะครับ ขออนุญาตเก็บภาพไว้นะครับ คงจะเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ โยมเขาก็ถ่ายเหมือนกันนะครับ ถามแต่ละคนก็ว่ามีพระนะครับ มาบิณฑบาตแค่รูปเดียวนะครับ วันนี้ถือว่าเยอะที่สุดนะครับ อาศัยพ่อขาวนะครับ มาช่วยแบ่งเบาภาระนะครับ รับอาหารบิณฑบาตจากคณะสงฆ์นะครับ <laughs> แต่หลวงพ่อว่าพวงมาลัยนี่ขอเก็บไว้นะครับ <laughs> นะครับ ถวายทุกอย่างนะครับ เด้อ สาธุอนุโมทนานะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพไปฝากญาติโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ผู้ไม่มีโอกาสได้มา เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมเขาตั้งใจนะครับนี่ นำภัตตาหารนะครับ มาใส่บาตรให้แก่คณะสงฆ์นะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ วันนี้วันสุดท้ายเลยเด้อ พรุ่งนี้จะย้ายไปสายอื่น นะครับนี่ เตรียมมาเต็มคันรถเลยนะครับ <laughs> มาบริเวณตลาดนี้ไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหนนะครับ 1 2 3 4 5 ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ ญาติโยมญาติธรรมนะครับ รอใส่บาตรคณะสงฆ์นะครับนี่ หลายอย่างมากประการนะครับ สงสัยเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ <laughs> เตรียมเช้านี้บ่ นะครับ หลายอย่างมากประการนะครับ รอใส่บาตรคณะสงฆ์นะครับ วันนี้วันสุดท้ายแล้วเด้อ พรุ่งนี้จะได้ไป บิณฑบาตในสายอื่นนะครับ ในช่วงงานปฏิบัติธรรม ที่วัดตะเคียนทองนะครับ อำเภอเขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรีนะครับ ส่วนมากเป็นสวนผลไม้นะครับลุงก็เลยใส่ผลไม้นะครับ หลวงพ่อพูนทวีนะครับ เป็นประมุขประธานออกรับบิณฑบาตนะครับ อายุมากแล้วแต่ว่าแข็งแรงนะครับ พระอาจารย์จำลองอคเตโช พระอาจารย์จำลองอคเตโชนะครับ เพิ่งจะเดินทางมา เมื่อวานนี้นะครับ 1 2 3 4 5ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยมรอใส่บาตรนะครับเนี่ย หนูตัวเล็กนี่ชื่ออะไรล่ะนี่เฮ้ยเนี่ย น้องบีม อยู่ชั้นไหนล่ะเนี่ย หนูเสื้อชมพูนี่ชื่ออะไรครับเนี่ย ชื่ออะไรครับเนี่ย น้องฟิล์ม อยู่ชั้นไหนเนี่ยป.1 นี่ชื่ออะไรครับนี่คนโตเนี่ย
ชื่ออะไรครับ เด็กประเด็ก
นะครับหนูน้อยนะครับมาใส่บาตรกับญาติพี่น้องนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับคณะสงฆ์ที่มาปฏิบัติธรรมที่วัดตะเคียนทองนะครับ อำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับ รอใส่บาตรคณะสงฆ์นะครับนี่ ภาพน่ารักเลยนะครับเห็นตัวน้อยๆนี่นะครับใส่บาตรนะครับ โอ้ เป็นภาพแห่งความประทับใจนะครับนี่ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ตัวเล็กๆนะครับนี่น่ารักเลยนะครับ <laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพไปฝากญาติโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อนะครับผู้ไม่มีโอกาสได้มา เป็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับเนี่ย เด้อ <laughs> 1 2 3 4 5ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยม บ้านคลองพลูนะครับ อำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับรอ ทำบุญใส่บาตรคณะสงฆ์นะครับนี่ เด้อ ไกลๆนะครับนี่ พระอาจารย์มหาชาวฐานรโตนะครับขอความเมตตาคณะสงฆ์บอกว่าไปบิณฑบาตโปรดญาติโยม ในถิ่นฐานบ้านเกิดด้วยนะครับญาติโยมญาติธรรมนะครับ ปกติก็จะมีพระที่มาบิณฑบาตนะครับ ถามญาติโยมดูเขาบอกว่ามีประมาณหนึ่งรูปนะครับ มาบิณฑบาตปกตินะครับ ในช่วงงานปฏิบัติธรรมครูบาอาจารย์เดินทางมาร่วมงานปฏิบัติธรรมเยอะนะครับ ก็เลยขอความเมตตาครูบาอาจารย์นะครับ มารับบิณฑบาตนะครับโปรดญาติโยมให้มีโอกาสได้ทำบุญใส่บาตรนะครับ แก่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่นะครับ เด้อวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับพรุ่งนี้จะได้ย้ายไปบิณฑบาตสายอื่นนะครับ หลวงพ่อพูนทวีนะครับ เป็นประมุขประธานออกรับบิณฑบาตนะครับ จากญาติโยมนะครับ ไปที่วัดแล้วก็จะนำกับข้าวนี่นะครับ ไปรวมกันแล้วก็จัดสรรปันส่วนนะครับ แบ่งไปถวายแม่ขาวแม่ชีญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมด้วยกันนะครับ เด้อมาเป็นวันสุดท้ายนะครับ ปีหน้าโน่นนะครับ ก็จะมีโอกาสได้มาแบบนี้นะครับเนี่ยขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ <laughs> อยากให้ญาติโยมทางวัดบ้านเก่าบ่อนะครับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ผู้ไม่มีโอกาสได้มานะครับ ได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ด้วยกันนะครับเด้อ